ก็ตอนนี้ก็เอาศพลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็พิสูจน์หลักฐานก็ได้นำ ศพผู้เสียชีวิตลงมาจากรถกระบะสีดำสี่ประตูแล้วนะครับ ซึ่งเหตุสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็เกิดขึ้นภายในซอยเพื่อคุณ สิบเจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็น เหตุมีผู้เสียชีวิตนะครับในรถกระบะนะครับเป็นการ ไม่แน่ใจว่ารมควันหรือเปล่านะครับแต่ภายในรถยนต์ก็จะมีเตาอั้งโล่ อยู่นะครับภายในรถยนต์นะครับ นี่ครับเหตุเหตุผู้เสียชีวิตภายในรถกระบะสีดำสี่ประตูนะครับเพศชายนะครับ มีเตาอยู่ภายในรถยนต์นะครับเตาอั้งโล่ ครับเป็นเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นภายในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับเหตุ ชายนะครับเสียชีวิตภายในรถยนต์กระบะสี่ประตูสีดำนะครับ เหตุเกิดเมื่อเวลา เจ้าหน้าที่ตำรวจมาก็เก้าโมงกว่าๆของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้นะครับ